สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมสมิท ชาแนล เล่นกินเที่ยวนะวันนี้ผมพา พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่วัดตะเคียนทองนะครับ เอ่อของจังหวัดนครนายกนะครับ ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปท่านผู้ชมไปดูทางด้านในโบสถ์นะครับว่ามี อะไรที่ สวยงามนะครับ อย่างเช่น พระพุทธรูปยิ้มนะครับนั่นก็คือหลวงพ่อยิ้มนะครับ เดี๋ยว พาท่านผู้ชมไปดูทางด้านในกันนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนอื่นแล้วผมจะให้ท่านผู้ชมอ่านประวัตินะครับ ประวัติ ของพระพุทธรูปยิ้มนะครับ ว่ามีความเป็นมาไปยังไงนะครับ นี่คือประวัติของ พระพุทธรูปยิ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมทางด้านในโบสถ์นะครับว่า พระพุทธรูปยิ้มหรือว่าหลวงพ่อยิ้มนั้นมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับผม ครับผมแล้ววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ทางด้านหน้าโบสถ์นะครับนั่นก็คือ พระพุทธรูปยิ้มหรือหลวงพ่อยิ้มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ด้านในนะครับว่า องค์ท่านนั้นมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ไว้เสี่ยงเซียมซีแล้วก็พระพุทธรูปปางต่างๆปางประจำวันของแต่ละคนนะครับ นี่ครับ เบื้องหน้าผมนะทางด้านหน้าผมนั่นก็คือองค์หลวงพ่อยิ้มนะครับซึ่ง เป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ผมถามเจ้าอาวาสแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่ามีความเป็นมาเป็นไปประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับท่านย้ายประดิษฐานมาตั้งอยู่ที่ประเทศไทยนะครับซึ่งย้ายมาจากประเทศลาวนะครับ ซึ่งชาวลาวอพยพมา สมัยตั้งแต่รัชกาลที่สามนะครับ แล้วก็อัญเชิญท่านมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะครับนี่ องค์ท่านนั้นนะครับ แกะสลักนะครับจากไม้ขนุนนะครับ ซึ่งห่อหุ้มด้วยทองสำริดนะครับ ซึ่งห่อหุ้มในตัวท่านนะครับแต่ทางทางด้านในนั้นเป็น เป็นไม้ขนุนนะครับซึ่ง อัญเชิญมาจากประเทศลาวนะครับชาวลาวเขาอพยพมานะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะครับ เขาเห็นชาวบ้านเขาบอกว่า สองร้อยกว่าปีแล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่านนั้นก็คือ ใครมาขออะไรก็แล้วแต่นะครับสมหวังปรารถนาทุกรายนะครับได้ ได้ดังสมดังใจทุกรายนะครับสำหรับองค์หลวงพ่อยิ้มนะครับ ซึ่งถ้าใครได้มาขอดังสมปรารถนาแล้วนะครับก็ ท่านชอบ ของ ก็คือกล้วยนะครับกับขนุนนะครับท่านชอบมากนะครับซึ่งเอามา แต่ละคนเนี่ยพอได้สมหวังแล้วท่าน ก็เนี่ยฮะก็มีกล้วยนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่สวยงามนะครับสำหรับ ผมได้มาเยือนมากราบไหว้ท่านในวันนี้แล้วก็ได้มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็ ทางด้านนู้นก็จะเป็น เอ่อ โอ่งน้ำมนต์นะครับ ครับแล้วนี่คือจะเป็นกล้วยนะครับสำหรับคนที่เขา มาขอพรจากท่านแล้วสมสมสมเร็จดังดังดังหวังนะครับท่านก็ท่านชอบกล้วยกับขนุนนะครับก็เลยเอา มีญาติโยมเอากล้วยมาถวายท่านนะครับสำหรับองค์หลวงพ่อยิ้มนะครับ ครับสำหรับสำหรับองค์หลวงพ่อยิ้มนั้นนะครับตั้งอยู่ที่วัดตะเคียนทองนะครับตำบลหนองแสง อำเภอปากพลีของจังหวัดนครนายกนะครับท่านใดที่ อยู่ใกล้ๆจังหวัดนครนายกเราอยู่หรือว่าอยู่กรุงเทพหรือว่า ยังไงแล้วแต่นะครับก็ มากราบมาไหว้กันได้นะครับมา ขอพรองค์หลวงพ่อยิ้มท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆก็มี คนต่างพื้นที่ต่างจังหวัดมาขอมา ขอพรขออะไรก็ก็สมหวังนะครับนะครับก็ ยังไงก็ วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ ได้มากราบไหว้ท่านนะครับ องค์หลวงพ่อยิ้มนะครับซึ่งประวัติความเป็นมาผมก็ได้เล่าตั้งแต่เล่าไปตั้งแต่เมื่อกี้นี้นะครับก็ว่าเป็นความเป็นมาเป็นไปยังไงนะครับ นะครับก็ผมว่าเป็นอะไรที่สวยงามนะครับสำหรับผมคิดว่าสวยงามมากนะครับสำหรับองค์หลวงพ่อยิ้มนะครับ ก็ วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับถ้า สนใจนะครับที่จะมากราบไหว้นะครับวัดตะเคียนทองนะครับ อยู่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับก็มากราบไหว้สักการะบูชาหรือว่ามาขอพร นะครับจากท่านได้นะครับเพราะว่าท่านก็ มีความศักดิ์สิทธิ์ มากๆเลยนะครับครับ ก็ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า องค์ท่านนั้นเป็นพระพุทธรูป ยิ้มที่สง่างามนะครับ ครับนี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ผมมา ถ่ายทำให้ดูกันนะครับองค์หลวงพ่อยิ้มนั้นมีความ สวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมสมิท ชาแนล นะครับเรื่องกินเที่ยววันนี้ก็ ก็คงจะประมาณนี้นะครับปิดคลิปเพียงเพียงแค่นี้ยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะว่าผมจะไปที่ไหนนะครับ แล้วก็ ผมจะไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ